มันว้าวมากบอกเลยว้าวมาก
ใช่ครับ ใช่ค่ะไม่มีอะไร ไม่ใช่
ๆไม่ต้องมี
โทษ
มันต้องมี ว้าว เนี่ย
ครับ
ครับ
สรุปฝั่งไหนอ่ะ
ไหนก่อนไหนก่อน
ฝั่งเนี้ย
เอาฝั่งนี้จบฝั่งนี้จบฝั่งนี้จบเลยฝั่งนี้จบ
ยกอย่างนี้เลย
ฝั่งนี้นะ
ฮะ
สิอยากไปนะสิ
ไปด้วยกันนะครับ ไป
อยากให้ไปครับ <laughs> ต้องไปด้วยกันนะครับนี่แปลว่าคุณเที่ยวด้วยกันเหมือนกันเหรอเนี่ย
อืม
ก็
ครับ
หรือเปล่า
ไม่คือแต่ก่อนอ่ะเราไม่
คือก็ได้ไปด้วยกันบ้างอยู่แล้วครับตามโอกาส
อ่าฮะ นะฮักหลายเด้อ นะฮักหลายเด้อฮักหลายเด้อ
คู่กันทำไมฝั่งนี้เขามีบอลลูนคู่กันด้วยนะครับ บอลลูนต้องอยู่คู่กันเหรอครับ
ใช่ครับไปด้วยกันไปได้ไกลครับ
นี่ ไปด้วยกันไปได้ไกล ไม่ว่าจะไปด้วยกันไปได้ไกล เที่ยวปกติแล้วคุณไปเที่ยว feel ไหนแนวไหนยังไงบ้าง
จริงๆผมอะเป็นคนเที่ยวในประเทศบ่อยแต่ตอนนี้อยากออกไปต่างประเทศบ้างแล้ว
อันนี้คุณแจมสลับกันนะฮะใช่ไหมฮะคือปกติแล้วนี่ด้านนี้คือปีที่แล้วเมืองนอกปีนี้เมืองไทย
อ๋อ
ฝั่งนี้คุณแจมมาปกติเมืองไทยคราวนี้จะไปเมืองนอกเหมือนกัน
ครับ ใช่ปกติเมืองไทยแต่ก่อนมีความฝันว่าอยากเที่ยวเมืองไทยให้ครบเนี่ยไปทุกภาคแต่พอไปครบเรียบร้อยแล้วอยากไปต่างประเทศบ้างตอนเนี้ย
เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ใช่ครับ
นะครับคนนี้แหละครับคุณฟิล์มครับผมเป็นยังไงบ้างครับปกติแล้วคุณเที่ยวแบบเป็นแบบไหนสไตล์ยังไงบ้าง
แจมนะครับคือช่วงที่ผ่านมาก็เราก็อยู่ประเทศไทยทำงานเราก็ได้เที่ยวอยู่ในประเทศค่อนข้างเยอะแต่ว่า
อืม
ปีนี้ตั้งใจอยากจะไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอยากไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในหลายๆประเทศ เพราะว่ารู้สึกว่ายังมีอีกหลายๆวัฒนธรรมอีกหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวที่พวกเราทั้งสองคนยังไม่เคยไปกัน
ไปค้นหาอะไรใหม่ๆด้วยกันนะครับผมเอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าพวกเราสองคนจะไปหาประสบการณ์ใหม่ด้วยกันนี่แปลว่าคุณเที่ยวด้วยกันเหมือนกันเหรอเนี่ย
อืม
ก็
ครับ
ได้ไปด้วยกันบ้างอยู่แล้วครับตามโอกาสครับพี่อาร์มแต่ว่าพอ
อ่าฮะ ใช่
ครับ
มีทาวิสโก้
วางแผนการเที่ยวยังไงกันบ้างครับ
วางแผนการเที่ยวเหรอจริงๆในสไตล์ของผมนะผมเป็นคนที่ชอบไปเรื่อย เที่ยวไปเรื่อย
ได้ทุก
ได้ใช่ไปเรื่อยๆเลยครับ
ชอบหมดเลย ครับ
เป็นคนไม่มีแผนในชีวิตแต่ผมว่าพี่ฟิล์มมีแน่นอน
ยังไงครับพี่ฟิล์มเขาส่งมาให้กันนะทำไมก็เขินทำไมก็ไม่รู้
ไม่พี่บอกว่าพี่เป็นคนที่แบบมีแผนในเวลาวางต้องวางแผนไงเวลาไปไหนไง
ครับ ครับน้องครับ
หรือว่าจะไปกับผมโดยที่ไม่วางแผนเลยเลย
ยังไงครับ
ไปด้วยกันได้แต่วางแผนเถอะ
อ่ะเหรอโอเคงั้น
เพราะ เรา
กระเป๋า โพสกับกระเป๋าครับเอาบอกว่าเซ็กซี่เซ็กซี่ได้ไหม นี่ แผ่วที่ไห คุณฟิล์มคุณดูเซ็กซี่มากแต่คุณแจมคุณดูสงสัยนะครับเมื่อกี้
สงสัยว่าผมทำอะไรอยู่
พี่เป็นคนที่แบบมีแผน
ครับ
เวลาวางต้องวางแผนไงเวลาไปไหนไง
ครับน้องครับ
หรือว่าจะไปกับผมโดยที่ไม่วางแผนเลย
ไปด้วยกันได้แต่วางแผนเถอะ
อ่ะเหรอโอเค
เพราะ